สวัสดีครับ วันนี้เชฟชาตินำเมนูสังสรรค์วันแม่มาฝาก FC กันครับ นั่นก็คือต้มยำไก่ข่าอ่อนใส่ใบกะเพรา เมนูแซ่บๆทำทานกับคุณแม่หรือว่ากับครอบครัวนะครับ วันนี้เลือกใช้เป็นสะโพกไก่ติดกระดูก เชฟชาติก็จะนำมาสับนะครับ สับให้พอดีคำหรือว่าใหญ่หน่อยก็ได้นะครับสำหรับต้มยำนี้นะฮะ วันนี้เชฟชาติก็จะทำเยอะนิดนึงนะครับ รวมถึงทำหลายเมนูด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาทยอยลงคลิปให้ชมกัน วันนี้ก็นำเมนูต้มยำไก่มาลงให้ชมก่อนนะครับ เราได้ไก่แล้วนะครับ เราก็จะมาหั่นเป็นเครื่องเทศนะครับ เครื่องเทศก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็จะมีหอมแดงบุๆนิดนึง ส่วนมะเขือเทศวันนี้ก็ใช้เป็นมะเขือเทศสีดานะครับ เยอะได้ตามชอบ นี่นะครับข่าอ่อนใส่เยอะได้เลยนะครับนำหม้อตั้งเตาเติมน้ำปรุงรสชาตินำด้วยเกลือ รสชาตินี้ตามชอบนะครับ ปรุงให้ถูกปากได้เลย แล้วก็จะเป็นผงปรุงรส ใครมีซุปก้อนก็ใส่ซุปก้อนได้นะครับ แล้วก็นำข่าอ่อนลงไป ใส่ลงไปครึ่งนึงก่อนนะครับ เหลือไว้ครึ่งนึงไว้เติมตอนท้าย ก็ตามด้วยหอมแดงบุๆนะฮะ สัก10หัว ตามด้วยตะไคร้ครับ หั่นท่อน ทุบๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดลงไปก่อน ไม่ต้องหมดนะครับ ไว้เติมตอนท้ายด้วยนะครับ แล้วก็กดๆต้มให้เครื่องเทศออกกลิ่น พอเครื่องเทศออกกลิ่นเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็ลงเป็นไก่ของเราลงไป เมนูนี้จะทำทานเป็นกับข้าว หรือว่าทำทานเป็นกับแกล้มก็ตามสะดวกเลยนะครับ แล้วก็ปรุงรสชาติเพิ่มไปด้วยผงชูรส ไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะครับ ตัดน้ำตาลทรายนิดนึงนะฮะ ตามด้วยน้ำปลา อย่างที่บอกเลยนะครับ ปรุงรสชาติเพิ่มเติมได้ตามชอบ เชฟชาติจะปรุงรสชาติกลางๆไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าจะมีเด็กๆทานด้วยเยอะนะฮะ ระหว่างต้มก็ให้ช้อนฟองออกด้วยนะครับ ต้มไก่ประมาณ 20 นาที หรือว่าตามชอบนะครับ ความเปื่อย ได้แล้วเราก็มาลงเป็นเครื่องเทศที่เหลือนะฮะ เป็นใบมะกรูดแล้วก็ข่าอ่อนนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็เป็นมะเขือเทศ ต้มให้ออกกลิ่นออกรสก่อนนะฮะสำหรับวันแม่นี้ก็ขอให้ FC แม่ๆจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ได้แล้วเราก็มาลงเป็นใบกะเพราเยอะได้ตามชอบ กดใบกะเพราให้จมน้ำต้มนะฮะ ใบกะเพราจะได้ไม่ช้ำไม่ดำนะครับ ได้แล้วปิดไฟเติมเป็นน้ำมะนาว ความเปรี้ยวตามชอบนะครับ คนให้เข้ากันนิดนึง เท่านี้ก็ได้แล้วนะครับ ตักลงชาม เพิ่มพริกได้ตามชอบ พริกจินดาแดงหรือว่าพริกขี้หนูก็ได้นะครับ ตามด้วยพริกแห้งทอดหอมๆเลยนะฮะ บีบน้ำมะนาวเพิ่มเติมได้ตามชอบ ก็ฝากลองนำไปทำทานกันดู EP นี้เชฟชาติลาไปก่อน สวัสดีครับ